คุณรู้กันไหมเหตุการณ์คล้าย Squid Game เคยมีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะ ย้อนกลับไปในช่วงยุคปี 60 เนี่ยเกาหลีมีวิธีการแก้ปัญหาคนจรจัดหรือคนไร้บ้านเนี่ยโดยการเอามารวมกันในหมู่บ้านที่ทางการเขาจัดไว้ให้ มีการหางานต่างๆให้ทำซึ่งจากเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันฟังดูดีมากเลยนะ ซึ่งเขาเรียกกันว่า Brother Home แต่คุณรู้ไหมทุกคนที่เข้ามาอยู่ใน Brother Home เนี่ยเขาจะต้องใส่ชุดวอร์มคล้ายๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยคนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ถูกใช้แรงงานอย่างหนักมากเยี่ยงทาสเลยล่ะ คุณฟังดูอย่างนี้แล้วรู้สึกแย่ใช่ไหมครับ แต่มันมีแย่กว่านั้น คือคนที่เป็นคนไร้บ้านจริง ๆ หรือคนจรจัดเนี่ยมีไม่ถึง 20%ส่วนอีก 80%ที่เหลือเนี่ยกลายเป็นคนหลงทาง หรือแม้กระทั่งเด็กที่เขากลับบ้านเย็นๆเนี่ยก็ถูกหน่วยงานนี้จับเข้ามาอยู่ใน Brother Home กันหมดเลย ที่เขาจับคนมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะเขาได้เบี้ยเลี้ยงจากรัฐบาลเป็นรายหัว แล้วนอกจากนั้นนะเขายังมีการคอร์รัปชันค่าหัวด้วยคอร์รัปชันแบบนี้คุ้นๆนะ หลังจากนั้นก็มีการร้องเรียนจากญาติของคนที่ถูกจับ จนมีการบุกทลายโรงงานนรกแห่งนี้เข้าไปช่วยคนที่ถูกทารุณกรรม จน Brother Home เนี่ยต้องถูกปิดตัวลง แต่ว่าคนที่ทำ Brother Home เนี่ยถูกจำคุกแค่ 2 ปีครึ่งนะ หลายคนบอกว่า 2 ปีครึ่งเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาทำแล้วคุณคิดยังไงกันบ้างครับ